คนแรกที่สั่งผมเลยเนี่ยเขาชื่อจอห์นครับอยู่ประเทศกรีซครับผม
จำเขาได้ด้วย
ชื่อจำได้ครับคนนั้นต้องเขาเรียกว่ามีพระคุณกับผมมาก
คนแรกนะ ใช่
<laughs> ถ้าสมมุติไม่มีออเดอร์นั้นน่ะผมอาจจะไปทำงานอยู่โรงงานเป็นวิศวกรอะไรเงี้ยไอเดียเนี่ยผมไปเห็นตามงานวัด <laughs> ก็คือถ้าสมมติคุณไปเดินงานวัดเนี่ย คุณจะเห็นร้านขายรองเท้าใช่ไหมร้านขายรองเท้าแตะ50 บาทเนี่ยแล้วเขาจะมีรองเท้าใหญ่ๆเลย แขวนไว้แต่ถ้าเป็นเคสคอมอ่ะ ไม่มีใครทำเลยแต่ถ้าผมทำเป็นรองเท้า sneaker น่าจะสวยมาก ครับผมจักรพัฒน์ทองเหลือนะครับเจ้าของเพจ Juggapat Modifier ครับเป็น modder ครับ modder ก็คือเป็นนัก modify เคสครับในวงการเขาจะเรียกว่า modder กันครับผม ตั้งแต่ย้อนไปสมัยเรียนป.ตรีนะฮะก็คือเห็นเพื่อนเนี่ยซื้อการ์ดจอมาการ์ดจออะไรแพงจังผมคิดในใจตอนนั้นไม่รู้เรื่องคอมอะไรเลยนะก็เลยศึกษาแล้วก็อยากซื้อมาเล่นเกมบ้างอะไรเงี้ยพอเริ่มศึกษาเรื่องนี้มันก็ลามละลามเรื่องอื่นปกติเป็นคนชอบศิลปะอะไรอยู่แล้วตอนเด็กๆก็คือชอบวาดรูปชอบอะไรพวกเนี้ย ทีนี้ไปเห็นงานศิลปะที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า อยากทำบ้างอะไรประมาณนั้น ก็ไปเห็นเคสตัวหนึ่งสวยๆของ Infiniframe ก็เลยจะซื้อแหละเพราะแต่เห็นราคาแล้วมันโอ้โหเป็นหมื่นเลยนะมันแพงมากเลยก็เลยคิดว่าทำเองดีกว่ากลับบ้านมาก็เลยทำเองพอทำเองนะเป็นข้อเคส PVC เนาะแล้วก็เอาไปโพสต์มีคนชอบเหมือนว่าไอเดียดีจังเลยอะไรประมาณนี้สวยจังเลยก็เลยเหมือนเป็นแรงผลักดันให้เราทำชิ้นต่อๆไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆมีตัวที่2ตัวที่3มาไปโพสต์เขาก็แบบมีเสียงตอบรับที่ดีก็เลยมีงานประกวดอยากทำประกวดบ้างก็เลยทำเคส ไอตัวที่เป็นชื่อ Ducati Monster ฮะ ตอนนั้นก็เลยเอาไปส่งประกวดได้รางวัลมาที่ได้รางวัลชมเชยเพราะว่าส่งผิดประเภทครับผมเขารับแต่ Tower Mod ผมไปส่งอีกรายการหนึ่งมันก็เลยไม่ได้ แต่เขายังปลอบใจ แต่ว่าคราวนี้ก็เอาตัวเดิมเนี่ยไปแข่งอีกรายการหนึ่งได้ที่1มาพอหลังจากนั้นมันก็เหมือนว่าชอบอะไรแบบนี้มีลูกค้าต่างประเทศทักมาพอดีว่าผมอยาก จ้างคุณทำเคสนะ โอเคก็ตกลงราคาตอนนั้นที่ 1,000 US ดอลลาร์ครับผมพออบรมเสร็จกลับมาบ้านเลยก็เลยมาทำเคสหลังจากนั้นก็เลยคิดว่า ผมอยากจะประกอบอาชีพนี้นะอะไรประมาณนี้ตอนนี้คิว ว่างอีกทีเดือนมีนาปี67ครับผม
โอ้โหก็คือรันยาวเลย
ใช่ตอนนี้ทำเงินแบบหัวแทบแตก <laughs> คนแรกที่สั่งผมเลยเนี่ยเขาชื่อจอห์นครับอยู่ประเทศกรีซครับผม
จำเขาได้ด้วย
ชื่อจำได้ครับคนนั้นต้องเขาเรียกว่ามีพระคุณกับผมมาก
คนแรกนะ ใช่
ถ้าสมมุติไม่มีออเดอร์นั้นน่ะผมอาจจะไปทำงานอยู่โรงงานเป็นวิศวกรอะไรเงี้ยก็คือต้องขอบคุณเขาแหละเพราะว่า ผมเป็นคนที่เขาเรียกว่าไงชอบทำงานคนเดียวมากกว่าก็ทำงานอยู่บ้านอะไรเงี้ยสบายใจดีแล้วก็คือไม่ชอบแบบมีใครมาสั่งเรานะทำนู่นทำนี่มันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบงานไม่เข้าก็มีหลังจากทำไปแล้วเนี่ยตัวแรกอ่ะมันลูกค้ายังไม่มาเลยหรอกตอนนั้นก็คิดแล้วว่าถ้าไม่มาเนี่ยนะก็อาจจะต้องไปหางานทำละเพื่อนที่จบพร้อมกันเนี่ยเขาก็ทำงานอะไรกันหมดละบางคนเขาก็ออกรถอะไรเงี้ยนะแต่ผมก็ยังไม่มีอะไรคือผมไม่สนใจใครเลยทั้งนั้นอ่ะถึงแม้ใครจะบอกว่าเอ๊ะทำไมมันจะได้เหรออย่างเงี้ยทำเคสเนี่ยมันก็อยู่ได้แป๊บเดียวนะเดี๋ยวมันก็หมดความบูมแล้วคนเดี๋ยวเขาเบื่ออย่างเงี้ย ผมไม่สนใจผมจะทำผมชอบผมรักผมคิดในใจนะว่าต่อให้ผมเนี่ยไม่มีอะไรจะกินเนี่ยไปอีกหลายเดือนผมก็ไม่สนใจที่ผมทำตรงนี้ได้ก็คืออย่างแรกก็ต้องบอกว่าพ่อแม่ผมเขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรอย่างงี้นะอันนี้คือความโชคดีผมอย่างหนึ่ง ผมก็เลยตัดสินใจว่าผมเนี่ยทำตรงนี้ได้ ประมาณนั้น สำหรับระยะเวลาในการทำงานนะครับก็คือถ้าต้องเท้าความไปก่อนถ้าเมื่อก่อนเนี่ยผมจะทำทีละตัวถ้าสมมติทำแค่ตัวเดียวเนาะตั้งแต่บีบงานก็คือคุยกับลูกค้าเสร็จจนถึงส่งงานแล้วประมาณ3เดือนครับผมแต่บางตัวถ้าใหญ่มากก็ 6-7 เดือนก็มีครับผมความยากของการทำเคสเนี่ยมียากอยู่หลายส่วนฮะหนึ่งเราเริ่มเขียนแบบเนี่ยถ้าสมมติมันเป็นแบบที่รายละเอียดเยอะๆแต่ว่าเขียนแบบรูปทรงเนี่ยมันไม่โค้งเยอะเบ้ามากเนี่ยมันก็ยังทำได้แต่ถ้าอย่างเป็นซุปเปอร์คาร์เงี้ยครับผมมันเป็นอะไรที่ยากเพราะว่าทั้งชิ้นมันต้องสวยหมดมองรอบแล้วต้องดูเข้ากันหมดครับผมความยากในส่วนถัดมาก็คือขัดชิ้นงานครับผมเพราะว่าชิ้นงานบางชิ้นงานเนี่ยมันจะมีมุมหลบของมันบางทีมันเราสอดนิ้วเข้าไปขัดไม่ถึงอย่างเช่นพ่นสีก็มีอย่างลูกค้าเขาเลือกสียากๆเงี้ยแบบใส่มุกเข้าไปเงี้ยเราก็ต้องไปศึกษาเรื่องสี ต้องไปดูว่าใช้อะไรยังไงครับผม สำหรับตัวที่ผมชอบที่สุดตั้งแต่ทำมาก็คือน่าจะเป็นทรงที่เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ครับผมตอนแรกเนี่ยผมหา way ให้ตัวเองหาทางให้ตัวเองว่าทำยังไงนะคนถึงจะจดจำเราได้ประมาณนั้นนะครับผมก่อนเข้ามาแรกเนี่ยก็คือมีพี่ modder ที่เขาเก่งๆอยู่แล้วเนี่ยเยอะไปหมดในไทยก็ 4-5 คนเลยฮะผมอะอยากจะทำแบบเป็น unique ของตัวเองใครมองผลงานผมก็คือรู้ว่าเป็นของผมเลยก็คือเลือกเป็นมอเตอร์ไซค์แล้วผมก็มองว่าถ้ามอเตอร์ไซค์เนี่ยคนที่เล่นมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เนี่ยคือเขาก็มีเงินอยู่แล้ว <laughs> อะไรชิ้นหนึ่งเนี่ยบางทีเป็นแสนผมไปดูใน YouTube นะแบบท่อเนี่ยเป็นแสนฮะท่อเป็นแสนเลยเหรอบางทีน็อตโอ้โหหลายหมื่นเลย และเคสผมแค่40,000แล้วมาตั้งโชว์บนโต๊ะคอมสวยๆเนี่ยผมก็เลยมาทางนี้เลยดีกว่า มาทางมอเตอร์ไซค์เลยสรุปก็คือได้ผลตอบรับที่ดีมากตอนนั้นก็ต้องดิ้นรนนะครับเพราะว่าแบบเราอยากทำตรงนี้ไงถ้าเราก็ต้องคิดแบบให้เยอะๆเลยว่า เราจะทำยังไงให้มันดีที่สุดกว่าจะมาถึงตอนนี้ก็คือเหนื่อยเยอะอยู่แต่ว่ามีความสุขเหนื่อยก็มีความสุขครับ เหตุผลที่ผมได้รางวัลนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเป็นรายการของ Cooler Master นะครับเขาจัดทุกปีอยู่แล้ว ซึ่งผมก็ส่งเขาไปทุกปี <laughs> ก็ปีแรกคือได้รางวัลมาเหมือนกัน ได้รางวัลที่ 1 ด้วยนะ เป็นหมวด Ryzen เป็นเครื่องยนต์ แล้วก็ปีที่2นี่ผมประกวดกับเขาเนี่ยไม่ได้ ปีที่ 3 ก็คือตัวรองเท้าที่ได้ Best Art Award มา ซึ่งตอนนั้นน่ะ ไม่มีใครทำเลยในโลกนี้ไม่เห็นเลย ไอเดียเนี่ยผมไปเห็นตามงานวัด <laughs> ก็คือถ้าสมมติคุณไปเดินงานวัดเนี่ย คุณจะเห็นร้านขายรองเท้าใช่ไหมร้านขายรองเท้าแตะ50 บาทเนี่ย แล้วเขาจะมีรองเท้าใหญ่ๆเลย แขวนไว้แต่ถ้าเป็นเคสคอมอะ ไม่มีใครทำเลย แต่ถ้าผมทำเป็นรองเท้า sneaker น่าจะสวยมาก เราเอาดีไซน์ตรงนั้นอะมาบนคอมดีไหม แล้วก็ซึ่งตอนนั้นไม่มีใครคิด ไม่มีใครทำออกมา ผลตอบรับก็คือได้รางวัลมา แล้วก็หลังจากนั้นคือคนก็สั่งเข้ามาเต็มเลย อย่างพี่โป้ง AMD เขาก็เห็นแล้วเขา เฮ้ย เอาตัวหนึ่ง <laughs> ก็สำหรับการที่ผมจะได้ร่วมงานกับ AMD ก็คือต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ย ตอนนั้นผมไปส่งเคสให้ลูกค้าที่ชลบุรีเขาโทรมาบอกว่าเฮ้ยปาล์มพี่อยากได้เคสคอมอะแต่พี่ไม่รู้จะทำอะไรดี ตอนนั้นก็คือ AMD เขาไป X กับ Corsair และเขาอยากได้เคส mod ที่เป็น modder ไทย ทีนี้เขาก็โยนคอนเซ็ปต์มาว่าเขาอยากได้ เคสเกี่ยวกับเกมยุค 90 ผมก็เลยนั่งคิดทำอะไรดี ผมทำเกี่ยวกับรถ ก็เลยทำรถถังดีไหมรถถัง Metal Slug ตอนนั้นก็คือเป็นผลงานตัวแรกที่ได้ร่วมกับ AMD ตัวถัดมาก็คือจะเป็น AMD Corsair เหมือนกัน ตอนนั้นจะเป็นตัวทำเกี่ยวกับทศกัณฐ์ครับผม แล้วทีนี้ตัวที่ 3 หลังจากที่ผมประกวดเนาะได้รางวัล Best Art Award มา พี่เกก็เห็นอุ้ยปั๊มสวยมากเลย ตอนนั้นก็เลยทำเป็นทรง Air Jordan หลังจากที่ผมเสร็จตัวรองเท้าแล้วเนาะ แล้วก็ได้ทำ เคสหมา ก็เลยเป็นตัวที่ 4 มั้ง โอเค ตัวที่ 4 ได้ร่วมงานกับ AMD ครับผม
ก็คือตัวข้างหลังนี้เลย
ตัวใช่ครับ ตัวหมาครับผม
งั้นเดี๋ยวคุณปาล์มพาไปดูใน shop หน่อยแล้วกันว่าตอนนี้มีเคสอะไรที่คุณปาล์มทำแล้วเหลืออยู่บ้าง อันไหนตัวไหนเป็นตัวยังไงอ่ะได้ไหมครับ
ได้ เลยครับผม ครับผมก็เดี๋ยวพาชม shop ผมนะครับผม ก็ด้านขวานี่ก็คือจะเป็นเคสรถมอเตอร์ไซค์นะครับผมที่ตัวนี้กำลังทำให้ลูกค้าอยู่ยังไม่เสร็จนะครับ แต่ว่าก็ประมาณ 80% ละ ถัดมา จะเป็นโซนของเครื่องปริ้น3มิติครับผม ตัวนี้ผมก็จะมีหลายตัวเลย ที่เห็นอยู่อย่างนี้ก็คือปริ้นเป็นวันๆนะครับผม อย่างชิ้นนี้ก็ปริ้นมาแล้ว 16 ชั่วโมง ตอนนี้ผมทำเป็น ตู้โชว์ผลงานนะ แต่ว่ามันค่อนข้างจะเรียกว่าฝุ่นเกาะนิดนึง เพราะว่าใน shop ผมมันก็คือมีงานขัดด้วย ก็คือฝุ่นจะเยอะ เริ่มจากด้านล่างสุดก่อนแล้วกันเนาะ ผมทำเสร็จผมก็รื้อฮาร์ดแวร์ออก ก็ตัวนี้ก็คือจะเป็นรางวัลที่ได้กับทาง Thermaltake ครับผม รางวัลที่ 1 ระดับโลกเลย ซึ่งตอนนั้นมีแข่ง 12 คนในโลก เขาจะคัดคนแข่งเนาะ ก็คือได้รางวัลที่ 1 มา ตัวนี้เป็นตัวแรกสุดครับ ตัวท่อ PVC เนาะ ตัวแรกสุดเลยข้างล่าง เป็นจุดเริ่มต้นที่ผมได้ทำเคส mod ครับผม ส่วนด้านบนนี้จะเป็นเคสรองเท้าครับผม ได้รางวัล Best Art Award มาของ Cooler Master ครับผม ตัวนี้ก็เป็นถ้วยรางวัลของตัวนี้เขียนว่า GMD Sneaker เป็นชื่อโปรเจกต์ครับผม ส่วนเครื่องถัดมานี้เป็นรายการเดียวกันกับรายการรองเท้าครับผม แต่ว่าเป็นรายการเมื่อ 3 ปีที่แล้วได้รางวัลที่ 1 หมวด Ryzen มาครับผม ต่อไปทางด้านบนเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นเคสค้อนโยเนีย ตัวนี้เป็นตัวของลูกค้าเนาะ แต่เขาเหมือนมีความร้อนมากเลยเขาก็เลยส่งกลับมา ทีนี้ผมก็เลยทำตัวใหม่ให้เขา แต่ว่าเป็นโมเดล ทำให้เขาแทนไปครับผม ตัวนี้จะเป็นโซนที่ผมทำงานเกี่ยวกับพวกไฟฟ้าเนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเคสดีว่าจากเกม overwatch ครับผม ตัวนี้กำลังดำเนินการสร้างอยู่ยังไม่เสร็จ ตรงด้านขาเนี่ยผมก็ติดตั้งชุดน้ำมาละ ชุดน้ำตัวนี้ก็คือจะมี 2 ระบบ ก็คือ 1 ข้างไว้ระบาย CPU อีก 1 ข้างไว้ระบายความร้อนของการ์ดจอ ก็คือจะแยกระบบระบายความร้อนกันเลย เดี๋ยวรอฝากติดตามชมตอนเสร็จด้วยนะครับผม ในส่วนของด้านบนก็จะเป็นเคสมอเตอร์ไซค์ของผม 3 ตัว มาเริ่มจากตัวกลางก่อน ตัวกลางที่ผมเริ่มจากตัว Ducati ก็คือจะเป็นตัวที่ผมได้แจ้งเกิดสำหรับการเป็น modder ครับผม หลังจากนั้นลงมาข้างล่าง ตัวนี้เป็นเคสซูเปอร์คาร์ครับผมreference มาจากLamborghini Terzo ครับผม ตัวนี้ยังก็ทำไม่เสร็จเหมือนกันรอฮาร์ดแวร์ครับผม ถัดมาตัวนี้เป็นเคสของน้องหมานะครับ ที่ผมได้ทำร่วมกับ AMD ครับผม ต้องขอบคุณ AMD มากครับผมที่ได้เรียกว่า ใช้บริการทางร้านผมมาหลายตัวมากแล้ว แล้วก็ฝากติดตาม เพราะว่าจะมีผลงานตัวต่อไปที่ทำร่วมกับ AMD ครับผม ต้องขอบคุณพี่โป้งมากๆนะครับผม ก็จ้างผมเยอะๆครับผม ช่วงนี้คริปโตร่วงครับ เอาไปช้อน